สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TruckGunClub นะครับช่องที่ให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับและสำหรับคลิปนี้ TruckGunClub จะพาพบกับ NLR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับคันนี้เลย ก็มาดูตัวถังกันครับไว้เป็นไอเดียเนาะก็จะเป็นกระบะบรรทุกนะครับกระบะเหล็กบรรทุกหลังคามีเนียมโครงตะข่ายนะครับ โปรหน้าเนี่ยแบบเต็มเนาะนี่แบบเต็ม ใช้เหล็กตัว C ก็แข็งแรงครับ นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียครับเพราะว่าบางท่านก็จะใช้เป็นแบบตู้ทึบใช่ไหมฮะตู้ทึบก็คือ ประโยชน์ก็คือ ไม่ต้องคลุมผ้าใบเนาะแล้วก็กันฝน กันลมกันฝุ่นได้ดีนะครับอันนี้ก็เป็นแบบต้องการโชว์ของภายในนะครับอย่างรถพุ่มพวงหรือสินค้าต่างๆที่ต้องการมองเห็นแล้วก็หยิบจับหรือขึ้นลงได้ง่าย ก็จะได้รู้ว่าสิ่งของอยู่ตรงไหนบ้าง สำหรับ โครงโครงตะข่ายเนี่ยเขาก็จะมีผ้าใบนะครับนี่แนวผ้าใบ ด้านซ้ายด้านท้ายแล้วก็ด้านขวาฝั่งนู้นนะฮะ ปิดลงมาเหมือนกันกันฝนกันฝุ่นได้เหมือนกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งไอเดีย แล้วก็น้ำหนักก็เบาด้วยนะครับ นี่ แต่อันนี้ทำเป็นเปิดด้านท้ายสองบานนะครับ ด้านท้ายนี่สองบาน แล้วก็มีตัวล็อกประตูท้ายอันนี้ก็ ดีนะครับเพราะว่า บางที ถ้าเป็นแบบตู้ทึบเนี่ย เวลาที่เราเปิดเอาไว้เนี่ย บางทีเปิดประตูท้ายวิ่งเนาะหรือ ขึ้นลงของนะเราไม่รู้ว่า ลมจะพัดมาตอนไหนใช่ไหมครับเรามีตัวล็อกไว้หน่อยก็ดี นะฮะจะได้ไม่ตีกลับไปโดนคน ที่กำลังขึ้นลงสินค้าอยู่นะฮะนี่ก็โอเคเป็นอีกหนึ่งไอเดียครับ ก็ใช้งานได้จริงนะครับ อ่าเดี๋ยวดูภายในกัน จริงๆมองจากข้างนอกเห็นภายในแล้วเนาะ <laughs> ทีนี้ <coughs> ระยะนะครับภายในเนี่ยยาวเนี่ยยาวในเนี่ย ประมาณสามเมตรเนาะ NLR ครับผม กว้างก็ประมาณเมตรหกสิบถึงเมตรเจ็ดสิบนะครับความสูงประมาณเมตรแปดสิบ ถึงเมตรเก้าสิบก็คนก็ยืน สบายๆนะครับไม่ต้องก้มมากเวลาขึ้นขึ้นสินค้าลงสินค้านะครับ นี่ ก็ล็อก ดีๆดู บนล่างนะครับจังหวะล็อกเนี่ยฮะ ให้เขาเข้าล็อกดีๆแล้วก็ล็อกตัวนี้เนาะ โอเค แล้วก็อีกหนึ่งไอเดียนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย บางท่านเนี่ย ไปส่งสินค้าก็ต้องมีรถเข็นใช่ไหมครับ รถเข็นก็จะต้องเจาะช่อง เนาะแต่นี่ไม่ได้อันนี้เขาก็เจาะนะครับจะบอกไม่ได้เจาะไม่ได้เขาจะเจาะแบบเจาะเรียบร้อยเนาะทำเป็น แบบ เปิด เปิดช่องอย่างนี้นะฮะ นี่ ปึ๊บนี่ ก็สามารถเสียบผาน รถเข็นเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็แนวรถเข็นเนี่ยก็จะตั้งขึ้นปึ๊บ แล้วสามารถร้อยเชือกได้เลยเพราะว่าช่องมันเยอะมากนะฮะ ร้อยเชือกยึดกับประตูท้าย เนาะ ได้เลย เนี่ย คิดดูครับแล้วก็จะล็อกอีกชั้นหนึ่งเท่ากับว่าประตูท้ายเนี่ยจะถูกล็อกด้วยตัวกรล็อกของเขาเองเนาะแล้วก็ประกบท้ายด้วยรถเข็นก็ ยิ่ง safety ยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็สามารถ ใช้งานได้จริง สำหรับการเก็บรถเข็นที่ด้านท้ายเนาะพอเวลาถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยครับ ก็สามารถปิดช่อง นี่ เรียบร้อยเลย ครับ ก็เรียบร้อย อ่า เป็นงานที่ คิดมาแล้วนะครับอ่าแล้วก็อันนี้เป็นตัวสันที่สำหรับ รอง เหล็กรางรถไฟนะครับเผื่อบางที เปิด ฝาท้ายเพื่อที่จะลงขึ้นลงสินค้า ได้ง่ายขึ้นนะครับหรือเพิ่มพื้นที่การใช้งานนะครับพื้นที่ใช้สอยได้อีก เนาะ โอเค ก็ NLR นี่ก็จะประมาณนี้ครับเป็นสี่ล้อจัมโบ้ เป็นน้อง คันเล็กสุดละนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยูโรสามแล้วครับ เรียกว่าจะเริ่มเป็น rare item ละหายากแล้วครับ คันท้ายๆของรุ่นแล้วครับผม เพราะว่า ใน รุ่นที่จะผลิตต่อจากนี้จะเป็นยูโรห้าแล้วก็จะเป็น NLR Euro ห้า Max นะครับ นี่เลย ก็สำหรับท่านใดถ้ามีข้อสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะวันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับสำหรับการรับชมติดตามอย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้กับช่อง TruckGunClub ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ